ครับตอนนี้ก็ วันที่ 22 มิถุนายน 2565 นะครับ ตอนเช้า กำลังอาบน้ำให้กับพ่อพลายเอกชัย สปาขัดตัวขัดผิวให้รอเราเลย เตรียมต้อนรับ นักท่องเที่ยวมาชม บารมีพ่อพลายนะครับ เรามาดูความหล่อกันก่อนช่วงเช้าๆ ตอนนี้ก็ 6:30 นะครับ 6:30 น.โดยประมาณนะครับ เราจะอาบน้ำให้ท่าน ตั้งแต่เช้าทุกวันนะครับ ตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกายก่อน นะครับ ออกกำลังกายกันก่อน เดินออกกำลังกายให้ดูสีผิวชัดๆเลย พ่อครับทักทายก่อนทักทายกล้องหน่อย โอเคพ่อพลายมาทักทายแล้ว
หมด
มีอีกถุงหนึ่งฝั่งนู้น
ไม่มีแล้ว มีไหมอะ
เสียงหน่อยขอเสียงขอเสียง ขอเสียงดังๆเสียงก่อน เสียงก่อน
รอแล้ว
เสียงรอ เสียงรอก่อนเร็ว ไปเอากล้วยอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น หมดแล้วใช่ไหม
สองถุงแล้ว
อ๋อหมดแล้ว แล้วไปเอาหญ้ามาอีกหน่อยเอาหญ้ามาอีกหน่อยครับเอาหญ้ามา ขอหญ้าหน่อย ตอนนี้ของกิน หมดนะครับเดี๋ยวต้องไปเอาของกินมาก่อน ไม่งั้น พ่อจะไม่ยอมเลย ท่านฉลาดมาก ขอให้ผู้ชมนี่ก็ดูการเปลี่ยนแปลง ผิวพรรณของพ่อไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ได้นับ ขนหางสีขาวนะครับ ที่กำลังงอกขึ้นมาใหม่หลังจากที่โดนลอบตัดไปนะครับ ก็เพิ่มขึ้น เมื่อกี้นับได้59เส้นครับสีขาวทั้งหมดนะครับ59เส้น ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนขนดำลำตัวก็อย่างที่ทุกท่านเห็นครับ สีขาว แสงในมือถืออาจจะแตกต่างจากของจริงหน่อยนะครับเนื่องจากแสงจากดวงอาทิตย์เข้า ขนสีขาวตามลำตัว
อาทิใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลของรัฐเท่านั้น
เพดานปากขาวนะครับ
สำเนาทะเบียนราษฎร์สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้สมัคร
และที่สำคัญคือ รูเพดานเหงือกมี1รู
และ1ใบ สำเนาบัตรประชาชนของผู้และสำเนา1 ใบ
จะให้ดูนะครับ มี 1รูระบายอากาศตรงนี้
รวมค่าสมัครคนละ
มี1รูระบายอากาศ
2,940 บาท สนใจติดต่อสมัครที่กรรมการสมาคม ชาปนสงเคราะห์ลูกค้าธกส.อำเภอบ้านนา
ซึ่งช้างทั่วไปจะมี 2รู
ธนาคารธกส.สาขาบ้านนาชั้น
หากท่านใดเลี้ยงช้างอยู่ก็ล
2 ใน เวลา 10 โมงนะครับ
องให้ช้าง
นายวิรัตคงชุ่ม
อ้าปากแล้วก็ลองดูรูเพดานเหงือกนะครับ
นายกสมาคม ชาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกส.อำเภอบ้านนา
ซึ่งทั่วไปจะมีอยู่ 2รูนะครับเท่ารูจมูก
พร้อมคณะกรรมการและผู้ที่ใช้การต้อนรับท่าน ผู้ฟังครับ 2 นาที
ตอนนี้งาพ่อไพใช้ 1 เมตร
ที่ต้องประกาศในเช้าวันนี้
ประมาณ1เมตร 35 36 เซนติเมตรนะครับ
คุยกันถึงเรื่องพฤติกรรมละลายผิว
เมตร 35 เมตร 36ความยาวจาก
แพทย์หญิงปริยาตระกูลรุ่ง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและความงาม
ออกจากปากมานะครับ
ผู้บริหารของปริยาคลินิก
ซึ่งปกติแล้วเนี่ย
ให้คำแนะนำและความรู้ถึงความดังกล่าว
ช้างก็จะมีความยาวงาเข้าไปในจนถึงส่วนของกะโหลกเนี่ย
ที่อาจจะทำลายผิวของเราได้โดยที่เราไม่รู้ตัว
อยู่ประมาณ อยู่ช่วงที่50ถึง 65 เซนติเมตรขึ้นอยู่กับ
วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องพฤติกรรม
ขนาดของตัวช้างนะครับ
การสูบบุหรี่
ซึ่งพ่อพลายเนี่ย
การสูบบุหรี่ในสารนิโคตินในบุหรี่ส่งผลให้หลอดเลือดที่มาเลี้ยงผิวหนังหดตัว
หน้าผากใหญ่นะครับศีรษะใหญ่ก็ น่าจะอยู่ถึงเกือบ 80เซนนะครับที่เข้าไปใน
จึงทำให้ซิลิโคนและสารอาหารมาเลี้ยงผิวน้อยลง
ส่วนของหน้าผากนั้นงาปัจจุบันถ้ารวมกันก็ประมาณ2 เมตรนิดๆนะครับ
และเกิดการสะสมของเสียในเซลล์มากกว่าปกติ
ท่านก็ต้องลองจินตนาการดูครับว่า
ดังนั้นผิวหนังจึงซ่อมแซมตัวเองได้ยากขึ้น
งายาว 2เมตรจะเป็นยังไงนะครับ
ส่งผลให้เกิดรอยตีนกา
ความสูงก็ 2เมตร 90นะครับ
ริ้วรอยเหี่ยวย่นและริ้วรอยความร้อน
ตอนนี้
ดังนั้นถ้าท่านอยากจะมีผิวสวยสุขภาพดี
เส้นรอบตัว ก็อยู่ที่ประมาณ 5 เมตร 5เมตรนิดหน่อยนะครับเส้นรอบตัว
ห่างไกลโลกของความแก่ ก็ต้องหันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นหลีกเลี่ยงพฤติกรรมดังกล่าวเพื่อผิวสวยกระจ่างใสเสมอ
เกือบ 5 เมตรนะครับเส้นรอบตัว
สอบถามข้อมูลโดยแพทย์หญิงปริดาตระกูลรุ่ง
วัดล่าสุดเนี่ยเกือบ5 เมตรครับ
จากปริยาคลินิก
ช่วงความยาวช่วงตัว
027349444 และ 035747480ปริยาคลินิก
ท่านจะยาวมากก็เลยดูเหมือนท่านจะตัวไม่สูงแต่จริงๆท่านตัวสูงมาก ตัวใหญ่มาก
จากสี่แยกแสดงบ้านนาไปกะอาน
เทียบกับ
ประมาณ300 เมตร
คนที่อาบน้ำอยู่ตอนนี้นะครับ
อยู่ตรงข้ามนาเทศขวามือหาง่าย
โอเคจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ไปกันได้ทุกวันนะครับ ผู้ฟัง